สวัสดีค่ะ ครูเจ ลภัสนันท์ค่ะ มาแล้วค่ะ ใครเข้ามาแล้วไปเรียกเพื่อนมาเข้าห้องเรียนเลยนะคะ วันนี้ครูจะสอนสร้างดรีมบอร์ดสำหรับคนที่จินตนาการไม่เก่ง มโนไม่เก่ง แล้วก็ถามว่า ทำยังไงที่จะ จินตนาการให้ภาพมันเห็นชัด แล้วมันจะปรากฏขึ้นในชีวิตจริงของเราจะต้องทำยังไงนะคะ พอดีเมื่อปีที่แล้วครูได้มีโอกาสได้ไปเรียนคอร์สของครูลุง กฎแรงดึงดูดเนรมิตชีวิต ชื่อ เพจของครูลุงนะคะ พอดีคอร์สนั้นน่ะ มันเป็นคอร์สที่ครูลุงเขา ทำบุญก็เลยเป็นคอร์สราคาแบบหลักร้อยนะคะ แล้วครูก็สนใจพวกนี้ครูก็ไปเรียนนะคะ แล้วครูก็ ดึงดูดสิ่งที่ต้องการได้ด้วยนะคะ วิธีการก็คือเราจะต้อง ไปหาภาพที่เราต้องการมาก่อน ภาพบ้าน ภาพรถ เงินทอง สร้อยแหวนนาฬิกา เราต้องการอะไรเราไปหาภาพมานะคะ ที่เราชอบที่เราอยากจะได้นะคะ แล้วก็ ฟิวเจอร์บอร์ดมาแผ่นหนึ่งนะคะ เลือกเลย เราอยากได้บ้านแบบนี้ ไม่ต้องใช้ตรรกะอะไรทั้งสิ้นว่าเราจะ ได้ไหมหลังมันใหญ่ไปไหมบ้านน่ะอะไรเงี้ย เอาที่เราชอบนะคะ ตัดมาแปะ ตัดมาแปะในฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ที่ที่เราอ่ะ จะเห็นได้ทุกวัน ทั้งเช้า ทั้งเย็นตื่นมาก็เห็นก่อนนอนก็เห็นนะคะ เพื่อให้เราแบบ จินตนาการเห็นภาพชัด ชัดถึงขนาดว่าถ้าคุณอยากได้บ้านหลังนั้นคุณจะต้องเหมือนได้เข้าไปอยู่บ้านหลังนั้น แล้วก็สัมผัสรสรูปกลิ่นเสียงว่ามันเป็นยังไง อย่างคุณจะซื้อบ้านคุณก็ต้องเข้าไปดูบ้านตัวอย่างใช่ไหมคะ ห้องนอนเป็นยังไง ห้องรับแขก ห้องน้ำเป็นยังไง คุณจะต้องรู้สึกได้ว่าคุณเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วนะคะ กลิ่นในบ้านนั้นเป็นยังไง สัมผัสเป็นยังไง ต้องรู้สึกให้ได้แบบนั้นนะคะ เพราะว่าบางคนมโนไม่เก่ง ก็เลยต้องแบบทำดรีมบอร์ดให้มันเห็นภาพชัดๆ ที่ครูทำมันก็จะมีภาพบ้าน ภาพรถ เงินทองอะไรต่างๆ ก็คือ แต่ตอนนั้นอ่ะ ไม่ ไม่ได้ซีเรียสกับการทำว่ามันจะต้องได้หรืออะไรนะคะ ก็คือทำเล่นกับลูก เพราะเรียนมาแล้วก็เลยต้อง ฝึกทำว่ามันจะได้จริงไหม มันจะเป็นจริงไหมนะคะ พอดีมันมีรูป รูปบ้านเนี่ย รูปน้องภูผา ลูกครูเขาเลือกใช่ไหมคะ มันก็จะมีภาพบ้านเดี่ยวที่มันเป็นทรงตึก แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านซ้าย ของบ้านนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายมันก็มีภาพอื่นๆประกอบด้วยบ้านรถเงินทองอะไรต่างๆแต่ภาพบ้านหลังเนี้ยจะเป็น ภาพแรก ที่อยู่บนสุด ภาพแรกนะคะ เราก็ ตื่นมาเราก็เห็นมันทุกวันก่อนนอนเราก็เห็นมันทุกวันแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันว่ามันจะได้หรือไม่ได้เพราะตอน นั้นเราก็ยังทำงานประจำประจำอยู่ใช่ไหมคะ จะได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่งั้นมันก็ค่อนข้าง ยากอยู่เหมือนกันถูกไหมคะ ทีนี้ พอ คุณแม่ครูเขาบอกว่าให้ครูขอที่พักของที่ทำงานเพื่อที่แม่จะมาอยู่ด้วยนะอะไรเงี้ย ครูก็เลยไปขอไว้ เสร็จแล้ว จากจาก Dream Board อันนั้นอะที่ครูทำอะผ่านมาหกเดือนใช่ไหมคะครูก็ได้ที่ที่พักของ ที่ทำงานเนี่ย ได้นะคะแล้วก็เป็น อาคารที่เพิ่งสร้างใหม่เลย สร้างใหม่เลยแล้วก็ ครูไม่เคยเห็นตึกนี้มาก่อนนะคะจนวันที่เข้ามาตรวจรับห้อง เป็นไงรู้ไหมคะ มันเป็นตึกที่เหมือนคอนโดนะคะแล้วก็ได้ตึกข้างหน้าที่สระว่ายน้ำอยู่ด้านซ้ายมือทุกคนเหมือนในภาพดรีมบอร์ดเป๊ะเลยครูขนลุกเลยค่ะวันที่มาตรวจรับห้อง แล้วกลับไปครูก็ไปบอกลูกครูว่า เราได้แล้วนะบ้านทรงตึกที่มีสระว่ายน้ำเหมือนในรูปเลยลูกครูดีใจมากเลยค่ะ แต่ทำไมทำไมถึงแบบว่าไม่ได้ของที่มันเป็นของเราจริงๆบ้านเราจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่ได้แบบ ไม่ได้โฟกัสแค่บ้านหลังนั้นในใน dream board เราอ่ะมันมีทุกอย่างสเปะสปะมากเลยแล้วก็ด้วยงานที่เราทำ เราเป็นข้าราชการทำงานประจำเงินเดือนมันก็มีขีดจำกัดใช่ไหมคะการที่มันจะได้บ้านเดี่ยว หลังใหญ่หลังนึงมันก็ต้องมีงานที่มันสอดคล้องใช่ไหมแต่ด้วยเราไม่ได้ทำงานพิเศษอะไรเลยตอนนั้นรับราชการอย่างเดียวมันก็เลยมาในแบบที่ คล้ายคลึงกันมากจนขนลุก <laughs> นะคะ ได้เป็นห้องเหมือนคอนโดแล้วก็มันก็เป็นทรงตึกแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้านซ้าย เพราะว่าถ้าได้อีกตึกหนึ่งสระว่ายน้ำจะอยู่ด้านขวาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูได้มามันเหมือนในดรีมบอร์ดเลยค่ะนักเรียน จริงๆเรื่องนี้จริง เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราอยากจะได้อะไรจริงๆอ่ะ ให้เรา เลือกภาพแค่ภาพเดียวที่คุณต้องการที่สุดจริงๆเอามาแปะ ให้เราเห็นเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็ไม่ไปซีเรียสกับมันนะคะแต่ว่าเราต้องเห็นชัดขนาดรถรูปกลิ่นเสียงถ้าเราแปะอยากได้รถอะไรเงี้ย เราต้องรู้สึกได้เลยว่าเราเข้าไปนั่งในรถคันนั้นเราขับรถคันนั้นโลโก้แบบนี้เป็นเบนซ์เป็น บี เอ็ม อะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากได้นะคะ แต่ว่า อย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือ คุณต้องมี งานที่มันสอดคล้องนะคะทำอะไรที่มันจะมีเงินให้กับคุณไหลเข้ามานะคะ ถ้าใครชอบเรื่องแบบนี้นะตอนนี้ครูมีคอร์สแล้วนะคะ โปรแกรมจิต ปลดล็อก การเงินนะคะ ถ้าใครอยากมี จิตเสกได้ สรรสร้างได้มีความ กล้าแสดงออกดึงตัวตนของตัวเองออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ทุกคนสามารถทำได้เหมือนกับครูนะคะ แล้วก็ตอนนี้ครูก็มี YouTube มีช่อง YouTube นะคะครูเจ ใช้จิตวิทยา ปลดล็อกการเงินนะคะฝากติดตามด้วยนะคะใครที่ติดตามเพจแล้วก็ไปติดตามช่อง YouTube ให้ครูด้วยนะคะ ตอนนี้คอร์สโปรแกรมจิตเนี่ย ยังราคาพิเศษอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครูให้ถึงแค่ เก้า เดือนเก้านี้เท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็รีบทักมาได้เลย ส่วนลูกศิษย์ครูที่เคยเห็นครูตัวเป็นๆเนี่ยครูบอกแล้วครูให้ผ่อนได้สองงวดในหนึ่งเดือน ทักมาเลยนะคะ โอเค วันนี้หวังว่าทุกคนจะ ก็พอจะเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วลองไปทำดูแล้วใครทำแล้วก็เอาการบ้านมาส่งครูในคอมเมนต์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะศรีสุนันท์ เอาการบ้านมาส่งในคอมเมนต์ด้วยนะคะถ้าใครลองทำแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ เราอาจจะไม่ได้ในทันทีหนึ่งวันสองวันเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไปได้เหมือนครูก็หกเดือนนะคะแต่ก็ได้ชิ้นใหญ่อยู่แล้วเราได้อยู่หลังเนี้ยไปยี่สิบสี่ปีอะทุกคนมันอยู่จนเหมือนเป็นของเราอะเข้าใจไหม เข้าใจที่ครูพูดไหม แต่อนาคตมันต้องมีแน่นอนเพราะว่าครูมาสายเสกแล้วยังไงก็ต้องได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทำให้ได้เหมือนครูนะคะ รีบมาลงเรียนถ้าอยากเป็นสายเสกเหมือนครูนะคะ มีใครจะสอบถามอะไรไหมคะ โชคดีได้โชคเล็กๆบ่อยๆค่ะใช่ค่ะอยู่กับครูก็จะมีโชคดีทุกวันค่ะ ถามน้องสาวครูได้ช่วงเนี้ยโชคดีทั้งพี่ทั้งน้องเดี๋ยวก็ได้ของฟรี เดี๋ยวก็มีคนเอาอะไรมาให้ เดี๋ยวก็ได้เงินแบบคาดไม่ถึงนะคะ ใครอยากเป็นสายเสกแบบนี้ก็มาลงคอร์สเรียนกับครูนะคะ หรือว่าถ้า ใครแบบว่า ไม่ไม่เชื่อถือครูคุณไปเรียนกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะคะเพราะว่า คนในสายเนี้ยเขามีจิตแบ่งปันอยู่แล้ว ถ้าคุณขึ้นพลังงานตรงกับใครคุณก็ไปเรียนกับเขา โปรแกรมจิตเนี่ยครูเรียนมากับ ครูปีใหม่ รัตนลินนะคะ ครูปีใหม่ปลดล็อกการเงินนะคะ คุณไปเรียนกับครูปีใหม่ก็ได้ หรือว่าถ้าจะเลเวลสูงเลยก็อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี หรือว่าครูลุงกฎแรงดึงดูด เนรมิตชีวิตนะคะ แต่ถ้าใคร สนใจจะเรียนกับครูก็ทักมาได้เลยค่ะ ครูยินดีต้อนรับทุกคนเข้าคอร์สเรียน จะเสกได้สั่งได้เหมือนกับครูนะคะ วันนี้ไปแล้ว ใครมีอะไรจะถามก็คอมเมนต์มาได้นะคะ จะ inbox มาก็ได้นะคะ ครู ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนนะคะ ตื่นเช้าเดี๋ยวนี้พูดทุกเช้าฉันโชคดีทุกวัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักเงินค่ะ ใช่ ได้รับพลังงานจากครูไปเต็มๆ ตอนนี้คนรอบข้างก็จะ เป็นเหมือนเราเนาะ <laughs> พอพลังงานเราแผ่ออกไป ทุกคนก็บอกว่าวันนี้ฉันโชคดี ฉันมีความสุข ฉันโชคดีทุกวัน ครูก็โชคดีทุกวันเช่นกันนะคะ เช้ามานับเงิน เช้ามานับเงินก่อนนอนนับเงิน โปรแกรมจิตตัวเองเข้าไปฉันโชคดี ฉันมีความสุข ฉันเก่ง อยากได้อะไรโปรแกรมตัวเองเข้าไปนะคะ ทุกวันนี้ <laughs> หน้าจะเหมือนใน TikTok แล้วเนี่ย เอาไปเข้าแอป TikTok มากหน้าจริงก็จะเหมือนใน TikTok แหละ อยากเป็นยังไงก็โปรแกรมจิตให้ตัวเองเป็นอย่างนั้นนะคะ มีใครจะถามอะไรครูอีกไหมคะ ถ้าวันนี้ไม่มีก็เท่านี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ อยากเรียนเรื่องอะไรอ่ะมาคอมเมนต์บอกได้นะคะ ครูจะหามาสอนให้ทุกคนปลดล็อกกันไปเลย บางคนเรียนหน้าเพจก็ปลดล็อกสร้างรายได้ได้แล้ว มีโชคดี แน่นอน นะคะ ไว้ใจครู ถ้า คุณอยากมาสายเรื่องจิตวิญญาณพลังจิตเนี้ย คุณต้อง เทตรรกะทั้งหมดที่คุณมีทิ้งให้หมด ครูเนี่ยเรียนจบป.โท ไอ ที นะคะ ครูเนี่ยเททิ้งเลย <laughs> เริ่มใหม่ พอตรรกะมันเยอะเรื่องจิตวิญญาณเราจะไม่ได้ไงมันไปคนละทางกัน เพราะฉะนั้นเราต้อง เทน้ำทิ้งให้หมด เริ่มใหม่ ใช้สมองที่มันไม่ใช่ตรรกะ สมองที่ใช้ตรรกะคือสมองซีกซ้าย ถ้าเราจะใช้เรื่องจิตวิญญาณให้เรามาใช้สมองซีกขวา นะคะ คุณจะได้แบบโล่งโปร่งสบาย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องใช้ตรรกะเยอะว่าหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ฉันทำเท่านี้ฉันได้เท่านี้ ไม่ต้อง ทำน้อยได้มากค่ะ ใช้ใช้จิตทำงานให้เรานะคะ กายทำงานนิดเดียว ให้จิตใต้สำนึกทำงานเยอะๆ ทำงานแม้ยามหลับยามตื่น สั่งเข้าไป อยากได้อะไรสั่งเข้าไป เข้าใจไหมคะ เราทำนิดเดียวพอให้จิตใต้สำนึกมันทำงานหนักให้เราสั่งไปนะคะ หลับเขาก็ยังทำงานให้เรา ตื่นเขาก็ทำงานให้เราอยู่ดี เพียงแต่เราร่าเริงแจ่มใส หัวเราะอย่างไม่มีสาเหตุ หัวเราะเลย แค่เรายิ้มสมองมันก็งงแล้ว มันก็สั่งการไปแล้วว่าเรามีความสุข หลอกสมองได้ ทุกคนต้องยิ้ม ยิ้มเข้าไว้นะคะ ยังไง ทุกคนร่าเริงแจ่มใส โชคดีมีทุกวันแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายครูด้วย ครูสอนไปแล้ว เข้ามาทีหลังก็ไปย้อนดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ใครเอ่ยรายงานตัวด้วย เห็นแต่ลูกตา <laughs> แต่ว่าไม่เห็นในคอมเมนต์นะคะ โอเค งั้นคืนนี้ไปทำเวิร์กช็อปที่ครูบอก เสร็จแล้วไปอาบน้ำให้สบายตัวก่อนนอนก็นั่งสมาธิ แล้วก็อย่าลืมโปรแกรมจิตในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ก่อนนอนคืนนี้ครูก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็มีจิตที่เป็นผู้ให้ เหมือนกับครูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดถูกใจ กด เพจให้ครูกด TikTok YouTube นะคะ บางคนก็ติดตามทุกช่องทางก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ